เราคราฟแพรใหม่หรือเปล่าวะพี่
ได้จะ craft speed raft เหรอ
น่าสนใจนะคือตอนนี้ผมปั๊ม
สปีดลับต้องรอก่อน
ตอนนี้ผมปั๊มกล้วยไม่หยุดเลย
มันไม่ ฮะ
ผมผมผมปั๊มกล้วยอยู่
อ๋อ
เออเว้ยลิงทำงานดีนะเนี่ยเอ๊ะมันใช้ขนมันใช้ขนอะไรอะพี่เตียงอันนี้ใช้ขนอะไรอะหมูป่าปะ
ไม่แน่ใจ
ถ้าเป็นหมูป่าผมน่านี่ไงใช้ขนหมูป่าจริงด้วยผมมีสิบแปดอันผมน่าจะพอสร้างเตียงได้อยู่
เคน เคน craft ไงอะ
เคนเคียอะไรคือ cane sugar cane หรือ cane แบบไม้เท้า
มันเป็นเคนแบบ C A N E อย่างเดียวอะ
อ๋อก็ไม้เท้าไม่รู้เหมือนกัน no idea
ถ้าเรามี fast raft ชีวิตเราจะง่ายขึ้น เราจะไม่ต้องโดนไอ้เหี้ยฉลามไล่แดก
แล้วลิงเป็นโรคเคี้ยเนี่ยมึงต้องมาทำอันเดียวกับที่กูจะทำด้วย
ว่า
อ่าพี่เตียงเสร็จแล้วนะเหลือแค่คาบผ้าห่ม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเป็นน้องที่ดีราคาผ้าห่มผ้าห่มทำไงวะใช้ใบปาล์มพ่อมึงเถอะไม่ต้องห่วงผมมีใบปาล์มอยู่ในกล่องเต็มเลย
เดี๋ยวลิงว่างงานไม่ได้ไม่ได้
เอ้าที่กูค้ามามันไม่ใช่ผ้าห่มเหรอก็เนี่ย makeshift blanket เนี่ยก็เนี่ยอยู่ในมือกูเนี่ยอ๋อต้องถือเข้ามือด้วย
แบงค์นอนไหมจะได้เช้า
ได้
เออแบงค์มานอนมาแบงค์อยู่ไหนวะ
กูกำลังวิ่งอยู่
เนี่ยวิ่งมาแล้ว ด้วยสาเหตุบางอย่างตื่นมามันก็ยังยัง <laughs> ทำกำแพงไม่เสร็จ
<laughs>
มึงทำเสร็จแล้วว่านะแต่กูนอนข้ามคืนมึงทำไม่เสร็จมึงแอบอู้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ลิงเฮี้ยพวกนี้เนี่ย
เรานอนมันก็นอนไง มันทำตามเราไง
เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงโทษ
อ่าจริงๆนะมันไม่ต้องคามนะ
อะไรพี่
ไอ้คอมฟอร์ตอะไรนั่นนะมันมีอยู่ในหีบ
บาบอ
อ่ะเรียบร้อย
นี่เรานี่เรามีเมทัลเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
คือขนาดนี้นี่ตรงไหนวะ
พวกมึงหยุดทำเบอร์รี่กันหรือยังเนี่ยหยุดเถอะกูขอละ
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> ไม่ก็หางานให้มันทำสิอย่าให้มันอยู่เฉย
ก็ผมให้มันทำกล้วยไอ้เหี้ยพี่ตั้งแต่ตอนที่ผมบอกแกเรานอนกันเมื่อกี้ผมเพิ่งให้มันหยุดทำเนี่ย
Uh, this is cheating.
ๆไม่งานอื่นๆนะวันนี้เราอยากทำอะไรอะระเบิดอะ
Nothing over there.
เมทัลเรามีจำกัดอะ
ไม่ไม่พี่ผมผมจะผมจะให้มันทำไอ้นี่ทำ sword handle
<sighs>
อ๋อรู้ แล้วพี่จะให้มันทำอะไรก่อน
Up on your side.
อะไรพี่
Sword
ทำกำแพงให้พี่ก่อน
on your side, but I have time.
ทำงานสมุทาสเอาตามตรงว่าพี่ตั้งแต่เราทำ repair table มาเราแทบไม่เคยได้ใช้เลย
พี่ใช้บ่อยจะ ตาย
Oh my god.
มึงทำมึงให้ทำใบไม้ให้กูต่อสิวะไหนดูซิปลดล็อก fruit กับ meat scrap ฮะมึงเอาใบมึงเอาดอกไม้เอ้ยมึงเอากลีบดอกไม้มาทำเป็นเนื้อ
ฮะ
เจ๋งว่ะ
ไอ้เหี้ย
เราจะมีเราจะมีอัน unlimited unlimited meat
ใช่เราจะมีเนื้อไม่จำกัดด้วยใบไม้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียเจ๋งว่ะกูไม่ต้องล่าสัตว์แล้วกูแดกกูแดกเนื้อสังเคราะห์เอา
<laughs>
เจ๋งขนาดไหนคิดดูก็แล้วกันไอ้เฮียว่าไอ้ไอ้เครื่องไอ้เครื่องบดเนื้อไอ้เฮียนี่แม่งเจ๋งขนาดไหนอะแบบเนื้อสังเคราะห์แม่งเพิ่งบนโลกเราเพิ่งมามีมาได้สองสองสามปีอะแต่ไอ้เฮียนี่แบบแค่ที่แค่ที่ไอ้นี่เนื้ออันเดียวอะ
เจอถ้ำอีกอันหนึ่งแล้วใช้ระเบิดหมดเลยนะ
อืมเพราะว่าเราหายังหาวิธีระเบิดบ้านเนี่ยกอบบินไม่ได้
โอ้ยเหี้ยแล้วกูไม่มีอาวุธงานงอก
โต๊ะคราฟมีแล้วแบงค์
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ยขับเข้าไปทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็ตายหรอกเร็วมาค้าให้กูดิ
ใช้แรงงานลิงขั้นสูงสุด
<laughs>
เออใครหา glass bottle ได้บ้างอะไอ้ Dirty Water อะ
คืออะไรเว้ย
แก้วเหรอพี่
Dirty Water อะ
น้ำสกปรกอะ
ผมว่าเราไม่เคยเจอนะ
ต้องไปที่สวอมนี่
อืมเหมือนเคยเจอเป็นขวดอะขวดอยู่ตามพวกอ่าหาดทรายพี่
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยพี่มันไม่ยอมมาค้าให้ผมว่ะ
อ่า
เอ้ยมันมีเหมือน perk ด้วยว่ะ แล้วกูต้องมาหาไอ้ perk แบบนี้มาจากไหนวะ
แย่ว่ะไอ้เหี้ยตกงานไปมุกมึงอ่ะ สัตว์อ้าวนี่ไง sugar cane seed
เอามาปลูกอะ
อ๋อเออใช่ชุบมันมีกูเก็บ sugar cane seed ทิ้งไว้
แล้วแปลงอยู่ไหนอ่ะ
แปลงยังไม่ได้สร้างอ๋อนี่ไงนี่ไงสร้างแล้ว
นี่ไง อ๋อ cannotเพจใช้เวลากี่วันนี้ กี่วันนี้กว่าจะโตนี้ เราจะได้ทำฟาสลาฟอันนี้
เอ่อเรามีวิธีง่ายๆอย่างหนึ่งที่เราจะไม่ต้องทำด้วยตัวเอง
ลิง ไปเร็ว
เดี๋ยวนะลิงตัวไหนมันทำงานว่างบ้างวะ
เดี๋ยวกูดูย้อนหลังซูเปอร์ฮอตของ ของคู่นี้กัน
นี่
แม่งไม่ได้ดูติด
ทะเลาะ <chuckles> ทะเลาะกับเกม
อืมทะเลาะกับเกมไอ้เหี้ย I have a time <laughs> I made it in time ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูดูย้อนหลังก่อน
คือตอนนี้ผมแบบตอนนี้ผมสามารถสแปม W เอ้ย spam spacebar แล้วแบบให้ลิงแม่งทำอะ
พี่ว่าอย่าเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วให้ลิงมันทำงานเองก่อน
แม่ แม่ป้าโลลีนี่ก็ไม่แย่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
บ้านยังไม่เสร็จเลย
ตาโรลีเราก็มีชิอองอยู่แล้วไง
<laughs> แต่ชื่ออองไม่หัวแดง
<chuckles> หาต้องหัวแดงเหรอ
เออ
On your side, but I have time.
<laughs> ไอ้เฮียดูกี่ครั้งก็ขำไอ้สัตว์
ผมว่าเราต้องการแรงงานลิงเพิ่มว่ะพี่
ไปเลทปะล่ะ
อืม
เดี๋ยวเรารอจัดตรงบ้านเราให้มันเสร็จสรรพก่อนแล้วเราค่อยไป raid รอบเดียวเลย
มันมีวิธีหาลิงเพิ่มนะ
ทำไง
ยังไงไปเล่น story ของตัวเองใช่ไหมพี่แล้วไปเอาลิงของตัวเองมา
ไปไปไปเล่น World อื่น
แล้วเราก็เอาแรงงานทาสมาเพิ่มให้มากกว่านี้อีก
<laughs>
มาดิมาดิเคียกวางโง่
ใช่รู้เรื่อง
โป๊ะ นี่ชนโดนเสียบตูดเสียบตูด
เฮ้ย ฝนตกว่ะ อู้ ฝนตก
ว้าวฝนตก
ว้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย หูฟังกูอยู่ไหนวะ
แบงค์มีความสุข
หูฟังกูอยู่ไหนวะ สัตว์ รู้ไหมเนี่ยกู
เปิดเรื่องผี
กูจะดูโคนี่เนี่ย ฮะ
ฮ้อนนี่
โคนี่ หูฟังกูอยู่ไหน เจอแต่กุญแจบ้าน
โตเล่นแร่แปรธาตุ
หูฟังกูอยู่ไหน หูฟังกูอยู่ไหน ยังใช้อยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ มันหายไปไหน ตกอยู่ข้างขวากูเด้อ ไม่ใช่ หูฟังกูอยู่ไหน
คนหาหูฟังไม่เจอ
ไอ้เหี้ย อันแม่งหายอันที่สองเลยเปรตเอ้ย หูฟังกูอยู่ไหน เดี๋ยวมาไปหาหูฟังแป๊บ
เหี้ยเพิ่งเห็นว่าตัวเองกำลังจะหิวข้าวตาย
กูเจอหูฟังแล้ว
เห็นไหม
มันอยู่ปลายเท้าผมเลยพี่ ตอนนอนอะ ซึ่งก็ไม่รู้มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
อืม
เมื่อไหร่มันจะคาโบนขับให้กู
อ่าพี่ ครับครับครับของสร้างบ้านกดเลยนะพี่
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว กูดูย้อนหลังก่อน
ไม่พี่อันนี้ผมไอ้นี่จะแอดไอทางเอาบูปินเฉยๆใช้โลบใช้เฮ เก็บไม่ได้ของเต็มตัว
โอ้ เลดมาแล้ว
โอ้ยเฮียเลด
เลดมาแล้ว มึงยังไม่คราฟของให้กูเลยสัตว์ ธนู อ่านี่ไงบนขับไม่ต้องละ
อ่าเรา destroy อ๋อกด F ก็กูจะ destroy mode แล้วเนี่ย ทำไมมันกด F แล้วมันไม่ destroy mode ให้ผมวะพี่
อืม เป็นเหมือนกัน ไม่เป็นไรกูเป็นเหมือนกัน
หรือคือพี่กูลบได้แค่คนเดียวเท่านั้นน่าจะใช่
ใช่
แสดงว่ามันกันไม่ให้คนอื่นมาลบของมั่วซั่วแน่เลย
It's my time อ้าวแล้วพี่นัทไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปม้วนน้ำแข็งแต่พี่ก็จะออนทิ้งไว้
อ๋อ ให้ผมเล่นสินะ
โอเค
อืม
ให้แรงให้ให้ลิงทำงานเป็นภาพต่อ
อืม ส่วนพวกเราก็ไปเลดลิงมาเพิ่มต่อ
เออทำตัวให้มีประโยชน์
อืม
ให้สมกับเป็นน้องพี่ ไม่นะเลงอย่าเอาเหล็กฉันไป
เฮ้ยเขาบอกว่าในคนคนหนึ่งสามเอ่อถือลิงได้แค่ยี่สิบตัววะ
แค่ ยี่สิบ ตัว
แค่ยี่สิบตัว
อืม อืมไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ
ใช้คำว่าแค่ยังไงดีก่อน
พี่ก็คิดดูนะสมมุติว่าเราต้องการตัดไม้ทั้งโลกเงี้ยเราใช้ยี่สิบตัวมันไม่พอหรอกพี่
เราก็ค่อย
แต่แต่ยี่
ๆ ตัดสิเราไม่ได้รีบตัดทันทีนี่
แต่ยี่แต่ยี่สิบตัวสี่คนก็แปดสิบตัวเลยนะแบงค์ถ้ามันมาอยู่ด้วยกันในจอเดียวไอ้เหี้ย เอฟ พี เอส
ไม่ ๆ คือไม่ต้องเดินอะ
เฮ้ยตัวสุ่มสิบใบดูเปล่าดูกูสุ่มเปล่า
เกมอะไร
อาคือนายซื่อ
อ่ะคือในแมวเดี๋ยวอิจฉาแล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมไปหาเพชรตุ่มอีกไม่ได้
เอ้ยมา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 กูยัดเยียดละมา มันได้ตั๋วสุ่มตอนเจ็ดวัน ล็อกอินครบเจ็ดวันได้ตั๋วสุ่มหนึ่งใบ เดี๋ยวมึงก็ได้แล้ว
เฮ้ยพี่พี่พี่ raid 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 มาแล้ว raid มาแล้ว raid มาแล้ว
บอยเฮ้ยมันวอยมันวอยมันวอย
เอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย พวกไอ้หองกูบินไปไกลสัตว์
คุยคุย คุยสัตว์คุยเออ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 
อย่าอย่า
อะไร
พี่ไม่มีอาวุธ
มึงมา
ตัว
มานี่ทำเฮียอะไรพี่กูตอกตอกตอก
ไปเลยหองของฉัน
ไหนนายอ้าวจบแล้วเฮีย
นั่นน่ะไอ้ตัวเขียวน่ะไอ้ตัวเขียวอะ
หมดละ
ตีตัวเขียวเลย
เดี๋ยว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 พี่พี่พี่
ไหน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 
เราจะตี เราจะตีมันเป็นกันเองไม่ได้นะพี่
ไหน ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะภู ตัวมึงก็เขียวเว้ย เออ ลูกศรมึงยังจะเขียวอีกอะ
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องสนอันนี้แค่นี้เฉยๆจะทำเอา บูปินใครเข้ามามีใครอยู่
กูเอง
อ๋อร่างสแตน
สแตนของข้าไปเลยสุ่มสิบโล
สุ่มอะไร
สุ่มตู้ rainbow มันเป็นมันมันเป็นตั๋วสุ่มตู้ rainbow เท่านั้นเว้ย
อ๋อเรนโบว์อลลี่
อืม
ถ้ามึงได้แอดอีกรอบกูโกรธ
อย่ากดนอนอีกคนหนึ่งนะ ถ้ากดนอนอีกคนหนึ่งจะ เอ่อ ถ้านอนครบนี่หลับเลยนะ แล้วก็จะไม่มีใครกดให้มันผ่านไปต่อ
เออ
เดี๋ยวพี่ไปม้วนน้ำแข็งก่อน
กาลเวลาไงพี่ กาลเวลาหยุดนิ่ง
เนี่ยนั่งดู Superhot อยู่เนี่ยอ่ะภูเร็วเร็วมามา
เปิดฮอต
มาเร็วภูเร็ว
พี่ ฮะอะไรวะ
เหลือสุ่มสิบใบภูเหลือสุ่มสิบใบ
มาเปิดให้ดูเดี๋ยวนี้
เปิดเนี่ยมึงก็เข้ามาดูสิพร้อมนะ
ถ้าดูอยู่เนี่ย
ไปเลย หุยสีฟ้าเฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าห้าดาวไอ้สัส
สีแดง
อ่ะห้าดาว only ห้าดาวตัวเดียวอยู่ตรงตัวที่เท่าไหร่วะ
เอาฟอร์สไป
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปรากฏจู่ๆได้ทาจังการทั้งที่มันไม่มีโอกาสดอก
<laughs> อุตอุตะเกะ ใหญ่ที่สุดในอาร์คไนท์แล้วนะมึงรู้ป่ะ
อะไรนมเหรอ
เออ
What the fuck ใครมันมาทำ
อซูเลนถ้าอซูเลนก็เป็น
หนู
ไอ้วัว เฮ้ยอันนี้ป่ะเออ ตาดา
เอ้ย แต่บริตเด
<laughs> คลิ้ป ไม่สุ่มต่อเพราะว่า ตัวสุ่มสิบใบกูเก็บไว้อีเวนต์หน้า
อีเวนต์นะเอ้ยส่งเลยกลัวอะไร
กูไอสัตว์กูกูไม่ได้สกาดี้ดิเหี้ย
กูกำลังจะถามพี่เลยว่า กูต้องคราฟกูต้องคราฟอะไรอีกมันถึงจะได้ไอ้นี่
ไอ้นี่ไหนอะ
อ่ะ ไม่ทันละ โอ้ยเคียใช้ขิงไอ้นี่อย่างเยอะเลย เฮ้ยตกหนักนะเนี่ย
หนักเด กูว่ากูคงได้กินข้าวอีกทีสองทุ่มแน่ๆเลย แม่กูซื้อข้าวกลับมาให้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
เออนี่ไง grindstone เจอแล้ว กูจะได้อัปเกรดอะไรพวกนี้ได้ที อ้าวมันมี cooking pot ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยกูก็นั่งใช้แคมป์ไฟมาตั้งนาน
มี
ทำ furnace เพิ่มแล้ว
โอเคไม่มีกิจอะไรกับ อาร์คไนซื่อแล้ว อ๋อมีอยู่กิจหนึ่งนี่หว่า โฟ
อะไร
อี สอง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เว้ย จะมีสองขีด แบบดาบไขว้กันนะสองอัน มึงเห็นปะ
อ๋อเห็นอีลิทเข้าใจ
แล้วก็จะเปลี่ยน art
เข้าใจระบบ Elite กับ Potential แล้ว
อืม แล้วก็จะเปลี่ยน art ด้วย
art หมายถึง Ultimate หรืออะไรหรือ art damage เป็น damage เวท
ไอ art แบบ
อ๋อ art
illustration ไอสัตว์
อ๋อ <laughs> แล้วแอดแอดมันเปลี่ยนปะ art
เปลี่ยน
ไหนขอดูหน่อย
ไม่รู้นี่ skin ในกอแอดไอสัตว์เอ่อนี่ นี่ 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 แอด อี สอง นี่ มันจะเป็นนี้
ไม่แอดดูน่ารักภาพปกก็ยังเป็นอามิยะอยู่เลยเป็นด็อกเตอร์อยู่
อืม กูเปลี่ยนเป็นสกาดี้แล้วเว้ย กู กูสกาดี้น่ารักเว้ย
ถ้าจังถ้า ถ้ารู้สึกทำไมรู้สึกเป็นกับทาจังก้ามันยิงไม่แรง
มึงคิดไปเองเว้ย มึงไม่ได้อัพมัน
ไม่ลองใช้ของ Story Mode เอของอีเวนท์ที่มันเวลยี่สิบห้า
อืม ยี่ห้า อี หนึ่งป่ะล่ะ กาก ไอ้เหี้ย
น่าจะใช่แหละ
โอ้โห โบนขับเต็มเลยว่ะ